เอ่อคุณพ่อบ้านบอกว่า จะเอาผีมา เออไม่เป็นอะไรค่ะ ตุ๊กจะลงแล้วค่ะ ตุ๊กจะลงแล้ว ตุ๊กได้สองชั่วโมงแล้ว แล้วตุ๊กก็จะไปเอ่อเตรียมตัว ทำคลิป เอ่อทำคลิปเนาะ ทำคลิปแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวตุ๊กตอนประมาณค่ำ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 ๆที่นี่นะจ๊ะประเทศโปรตุเกสตุ๊กก็จะขึ้นไลฟ์สดอีกชั่วโมงหนึ่ง อันไลฟ์สดอีกชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ ตุ๊กจะเอาหน้าตุ๊กลง สองชั่วโมงแรก ตอนที่ตุ๊กทำตอนนี้ที่เห็นน้องหมีอยู่นี่ก็คือตอนตุ๊กตื่น เนาะจ้ะเนาะตุ๊กจะพยายามทำอย่างนี้ทุกวัน ตอนตุ๊กตื่นตุ๊กต้องได้สองสองชั่วโมง แบบนี้ อืม เพื่อให้ เอ ไอ เขาเห็นว่าตุ๊กก็กำลังทำงานอยู่เนาะเออโทรศัพท์กำลังทำงาน แล้วเดี๋ยวตุ๊กจะเปิดหน้าตุ๊กตอน ค่ำค่ำค่ำๆเพื่อนๆก็กำลังนอนหลับสบายนั่นแหละ แต่ว่ามันอาจจะมีคนต่างประเทศดูก็ได้ เออคุณพ่อบ้านบอกว่า เออจะเอาผีมา อุ้ยขอบคุณมากๆจ้า ตุ๊กก็จะลงไลฟ์สดแล้ว เออคุณพ่อบ้านบอกว่า เออ ทำเยอะ ได้ ได้แต่ต้องดี อ่ะตุ๊กก็ทำรีมิกของของคนอื่นของคนอื่นเขาที่เขาดังๆอ่ะยอดวิวเป็นแบบหมื่นเป็นแสนน่ะ นั่นแหละ ที่เห็นที่ตุ๊กลงไปนั่นแหละก็คือรีมิกที่ตุ๊กทำ เพราะว่าเออมีเพื่อนแนะนำมาเนาะบอกว่าให้ทำรีมิก เพราะว่าเราไม่ใช่ดารา เราจะมาลงคลิปเฉยๆอย่างนี้มันไม่มีคนรู้จักดอก มันไม่มีคนดูดอก ทำคลิปรีมิกไปเลยรีมิกไปก็คนดังๆ ที่เขามียอดวิวเยอะๆตุ๊กก็เลยได้ทำไปนั่นแหละ ก็ก็เท่าที่เห็นนั่นแหละ เท่าที่เห็นใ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 นคลิปสั้นที่ตุ๊กลงนั่นแหละเนาะก็ประมาณนั้นเลย แต่ว่าจะจะจะทำน้อยลง ตอนนี้จะทำน้อยลง แล้วก็จะทำคลิปยาวมากขึ้น คลิปยาวสอนเอ่อ สอนปักชำสอนเอ่ออะไรอย่างนี้ไปเรื่อยเปื่อยเนาะเพราะว่าตุ๊กก็ปักชำเป็น อืม แต่แต่อาจจะนำเสนอไม่ถูกขั้นตอนเหมือนที่คุณพ่อบ้านแนะนำ ก็จะไปทำแบบเอ่อคุณพ่อบ้านบอกนั่นแหละ ตอนลงไลฟ์สดนี่จะไปดูคุณพ่อบ้าน แล้วก็จะทำตามคำแนะนำเด้อจ้า ขอบคุณมากๆนะคะ ตุ๊กก็จะขอลงไลฟ์สดแล้วเนาะจ้า ขอบคุณทั้งแปดไลค์ที่ให้ตุ๊กมา ขอบคุณนะคะ มีความสุขมากๆเลย วันนี้ได้สองชั่วโมงตอนเช้า ตอนค่ำที่ประเทศโปรตุเกสก็จะทำอีกหนึ่งชั่วโมง ก็จะเป็นวันละสามชั่วโมงที่ตุ๊กต้องทำ เอ่อ กว่าจะครบสี่พันตายแน่ๆเลย แต่ว่าก็ไม่เป็นอะไร อ่า ขอบคุณมากๆนะคะ คุณพ่อบ้านบอกว่า เอ่อทำเยอะได้แต่ต้องดี เนี่ยเดี๋ยวคลิปยาวน่ะ คลิปยาวตุ๊กจะไปทำเยอะๆ ทำคลิปยาวเด้อจ้า ตุ๊กจะไปทำคลิปยาวประมาณสิบ สิบนาทีเนาะคลิปยาวเอ่อปักชำเอ่อหรือว่าทำสวนทำอะไรของตุ๊กอะเพราะว่าชีวิตตุ๊กก็จะอยู่ในสวนเนาะ ตอนตอนตุ๊กตื่นตอนกลางคืนตุ๊กก็ไปทำงานเอ่อบ้านพักคนชรา อืม นั่นแหละ ชีวิตมันแบบชักหน้าไม่ถึงหลังจริงๆแล้วเรามาทำแบบ YouTube ด้วยมันมันเลยต้องทำระเบียบตัวเองตื่นมาต้อง ขึ้นไลฟ์สดเลยสองชั่วโมง เอ่อให้น้องหมีขึ้นขึ้นไลฟ์สดให้ เพราะว่าหน้าตัวเองมันยังดูไม่ได้เลยตอนนี้มันหน้าตัวเองเป็นแบบหน้าผีมากๆเลย แล้วพอเย็นๆจักหน่อยตุ๊กก็จะขึ้นไลฟ์สดอีก ขึ้นไลฟ์สดจ้ะแต่ระหว่างระหว่างเอ่อระหว่างวัน ตุ๊กก็ทำงานบ้านของตุ๊กไปด้วยแล้วก็ไปทำงานสวนของตุ๊กไปด้วยเนาะ โอเคนะจ๊ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทั้งแปดไลค์ที่ให้ตุ๊กมา ขอบคุณทั้ง เอ่อสองคนดูที่ยังอยู่ ขอบคุณมากๆเด้อจ้าเป็นชีวิตจิตใจของตุ๊กเลยตุ๊กจะพยายามทำเอ่อช่องให้ดีที่สุด อย่างที่เพื่อนๆแนะนำมาทำให้มันดีให้มันมีคุณภาพ จ้ะคนจะได้มาดูมาติดตามเอ่อเอ้ยไม่ใช่มาติดตามสิ เออพูดไม่ได้เนาะคนจะได้มาดูมามามาหาเราเนาะโอเคจ้าเดี๋ยวคลิปยาวตุ๊กจะทำสวนนะจ้านะ ขอบคุณจ้า รักรัก love love เด้อจ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย อ่า ถอดแว่น โอเค บ๊ายบายค่ะ